สวัสดีท่านผู้ชม เจ็บตัวอีกแล้วครับ คราวนี้เป็นรอบของ เครื่องตัดเลเซอร์ครับ เมื่อเมื่อเดือนที่แล้วสองเดือนที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็น robot เนาะ คราวนี้เป็นเครื่องตัดเลเซอร์ครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูครับ อาการเป็นยังไง คอมปกติดีครับ แต่ว่าตัว power source ครับ ตัวกำหนดไอ้กำเนิดกำเนิดแสงแสงเลเซอร์ครับตัวนี้นะ ลักษณะมันเป็นแบบนี้ครับ มันจะกระพริบปุ๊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 บถ้าเกิดมันใช้ได้ มันจะ แดงสลับเขียวครับ แต่ว่ากระพริบรัวๆแบบนี้มันมัน alarm ครับ แล้วตอนนี้คือผม เข้าไปเชื่อมต่อกับตัว power source ไม่ได้ครับ ตัดได้แค่เนี้ย เนี่ย แสงหายตรงนี้ครับ ทำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย ก็ ต้องเอาไปซ่อมครับ เดี๋ยว เดี๋ยวทางช่างเขามาดูให้พรุ่งนี้ครับ เอ่อ เบื้องต้นนะ ราคาซ่อมของของมันนะครับ เบื้องต้นก็ มันเอาเรื่องอยู่ <laughs> ประมาณสี่สี่ถึงห้าหมื่นนะครับ ตัวนี้นะ ซื้อใหม่แสน แสนแปดนะครับ แสนแปดหมื่นบาท เฉพาะตัวนี้ตัวเดียวนะเนี่ยไอ้ไอ้ตัวเนี้ย ไอ้สีขาวๆเนี่ย เนี่ย โอ้โห ตัวนี้ <laughs> เอาตังค์ที่ไหนมาซื้อใหม่วะเนี่ย <laughs> ซื้อใหม่แสนแปดกับซ่อมประมาณห้าหมื่นอ่า ห้าหมื่นกว่าบาทค่าเดินทางนะครับ แต่ว่าซ่อมเนี่ยผมกลัวมันจะไม่จบ แล้วก็ไอ้ไอ้ทางการรับรับประกันเนี่ย รู้สึกว่าตัวนี้มันยังจะไม่หมดประกันนะ แต่ว่า มันเป็นของจีนน่ะ คือเรา ประสานงานติดต่อกันมันค่อนข้าง ลำบากนะ เพราะว่าผมไปซื้อ มาจากไออะไรอาลีบาบานะครับ มันต้องแชทกันคุยกันอะไรอีก เยอะแยะมากมายนะครับ เจ็บตัวเลยเรา แล้วงานก็ เข้ามาเยอะด้วยครับตอนนี้ งานเข้ามาเยอะครับ งานล้อเหล็กล้อพายครับ มันมีร้านนั่นแหละเขาสั่งมาด้วยครับ ถ้าไม่มีตัวนี้ก็ไปต่อไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขาจะมีให้ให้เช่าอยู่ไอตัว power source เช่าของของเขาอะเขาคิด ประมาณวันละ วันละ สี่ร้อยห้าสิบครับ ที่ที่คุยกับเขานะ แล้วเอาตัวนี้ไปซ่อมครับ ตัวนี้ไปซ่อมก็ประมาณสัก สิบกว่าวันครับ มันล้ออะไรอ่ะ ตามจริงก็ซ่อมไม่นานหรอก แต่ว่าล้ออะไรจาก จากทางจีนทางอะไรมันก็จะข้ามน้ำข้ามทะเลมันก็หลายวันครับ หน้าห้อยครับหมดตังค์อีกเยอะ หลัก เราค่อยดูว่ามันซ่อมได้หรือไม่ได้นะถ้าซ่อมไม่ได้ก็หมดไปประมาณ เกือบเกือบสองแสนนะครับ นะค่าตัดชิ้นละ ชิ้นละไม่กี่บาทครับ ห้าบาท ชิ้นละสิบบาท กว่าจะตัดได้สองแสนนะพี่คิดดูกี่กี่ชิ้น <laughs> เข้าใจถ้าได้รู้สึกเลยครับว่าทำไม ที่เขาจ้างตัดกันถึงถึงมันแพงครับไอ้เครื่องตัดเลเซอร์นะ แต่พอซื้อเครื่องมันมาก็หลายหลายตังค์แล้ว ถ้าตัดรู้สึกว่าเขาตัดจริงๆเนี่ยนาทีละ นาทีละสามสิบบาทนะครับ ชั่วโมงก็คูณเอา หกสามสิบแปดชั่วโมงละพันแปดร้อยครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าได้เยอะนะแต่ว่าถึงเวลาซ่อมเนี่ย มันหนักหนักเอาเรื่องกว่าพวกรถยนต์พวกอะไรอีกนะรถยนต์เนี่ยเรา หลายปีกว่ากว่าจะได้ได้ซ่อมมันนะครับสี่ห้าปีหรือเป็นสิบสิบปีครับแต่ตัวเนี้ยไม่ถึงปีมันก็ไปแล้วเพราะว่าเรา ใช้งานมันค่อนข้างหนักครับ โอเคนะครับบ๊ายบาย